ฮะเล่นตรงนี้ก่อนเลยฮะ ฮะ มาวางไว้ข้างล่าง
อันแจกโจทย์ป่ะ
เออ อะไรนะฮะ
เอายังอ่ะ
ฮะ
เอายังเอาเอายัง
ติงจ๋า
จ๋า
คือ พี่อุ๊ดมีเรื่องจะบอกอะ
บอกว่า
คือพรุ่งนี้พี่อุ๊ดจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดสามวันน่ะ
สามวัน
ใช่ไปนราธิวาสนะ
ไปทำอะไรนะที่บ้าน
มันเหตุการณ์ไม่สงบนะ
พี่ทำงานอะไร
บัญชีไง
บัญชี บัญชีอะไรนะที่บ้าน
คือหัวหน้าพี่นะหัวหน้าพี่ หัวหน้าพี่เขาสั่งมาว่าเขาจะมีสัมมนาการที่ภาคใต้ แล้วคือพี่เนี่ยนะ อยากเลื่อนขั้นไง พี่ทำทุกโอยเพื่อติ่งอ่ะเพื่อลูกของติ่งอ่ะลูกของเราอะแหละ แล้วคืองี้ เดี๋ยวพี่ซื้อของมาฝากนะไม่ต้องห่วงหรอก อยากได้อะไรไส้อั่ว
อวดบ้านหนูแล้วพี่
อืม
อยู่เลยนะที่บ้านแบบ
สตอภาคใต้มีสตอเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จัดให้ นะสามวันเองนี่นะ เรื่องเรื่องผู้หญิงนะ หน้าอย่างนี้ไม่เคยอ่ะ นอกใจอ่ะ
ไม่ใช่ได้ที่ไหนเนี่ย หล่อ
จริงๆพี่เนี่ยนะ ไม่เคยรักใครเท่าติ่งเลย มีแต่ติ่งในคนเดียวในใจเลย
อย่าโกหกเขานะ
สัญญาเนี่ยสามวันนี่นะไม่นอกลู่นอกทางเด็ดขาดแล้วเดี๋ยวรีบกลับมาเลย
อย่าไปเกินสาม
รับรองกลับมานะครอบครัวเราสบายเลื่อนขั้น รวย นะสามวันนะ
อืม
สามวันนะเดี๋ยวมานะ
อย่าไปนานนะ
ดูแลตัวเองนะอยู่บ้านเนี่ย เดี๋ยวไว้พี่โทรมาหา ไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้ะ
I love you love you ตูด ตูด ตูด
ตูด ฮัลโหล ใคร
เออ
ใครอะ
สั่งแก๊สหน่อยค่ะ
สั่งแก๊สเหรอ เอากี่ถังอะ
บ้าไม่สั่งแก๊ส
แหม น้องไอ้ พี่ พี่จำได้โหเสียงพี่ก็จำได้แล้ว
ชโด ทำไมเสียงชโดเป็นแบบนั้นน่ะ
พี่กิน กินเงาะ เงาะเน่า
กินทำไมงอนหน้างอนดีไปไม่กินเรา
ตอนนี้พี่ไม่ค่อยสบาย
เนี่ย
มีอะไรเปล่าจ้าไม่โทรมาตั้งนาน
ก็คิดถึง
คิดถึงนะ
ใช่ เนี่ยว่าจะชวนไปเที่ยวต่างจังหวัดซะหน่อย
อ่าจริงเหรอจะชวนพี่ไปเที่ยวเหรอ
อืม อืม
ตอนนี้เมียพี่ พี่อยู่คนเดียวพี่พี่เหงา ไปก็ได้นะงั้น
โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่เดิมนะ
นะ ได้ งั้นเดินที่เดิมนะ
จ้า
จะ แหมน่ารักจริงเออ
มันดีกว่ากีตรงไหน
คอย ที่รัก โกรธเหรอ รอนานไหมอ่ะหน้าบวมเลยอ่ะ
รอนานแล้วว่าเบื่อ
โอ้ โอ้หิวเหรอหิวใจเย็นนะนี่รีบมาเลยเนี่ย
นี่รีบเหรอ
ใช่ ขับรถรีบมาเลยจากกรุงเทพอ่ะรอนานไหมอ่ะโหหิวไหม
ขี่เต่ามาปะเนี่ย
เปล่า อย่าโกรธดิหน้าบึ้งเลยอ่ะ หิวไหมอย่าพาไปกินข้าว
รู้แหละวันนี้ต้องพาไปกินข้าวด้วย
โอ้โหเลี้ยงด้วย นี่มากับเสี่ยอู๊ดนะ กลัวอะไรฮะ พี่ไม่ไม่เคยไม่เลี้ยงอ่ะเงินเนี่ยมีเป็นปากปากแหม
จริงเหรอ
ใช่ดิโหยก็ข่อยนี่แหละแหมน่ารักอย่างนี้ คิดถึงตาหิวไหมหิวอะไรตรงนั้นมีติ่มซำไหม กินไหม
กินหิวแล้ว
ไม่เอาดีกว่า ข่อยต้องไปไปร้านนี้นี่ร้านนั้นไฟสวยเห็นไหมโอ้โห โต๊ะโซฟาก็น่านั่ง ไปเร็วที่รักอืมกินข้าวกินข้าวนวดนวด
อ๋อลมเสีย
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ร้านนี้นะ มีอาหารอร่อยเพลงดีแต่วันนี้นะ มีเพลงมาให้เรียกบอยมาหน่อยไอ้บอยอ่ะมานี่ดิไอ้คนนั้นน่ะแม่ ชุด นี่นะจะเปิดเพลงให้แฟนพี่เอาเพลงสี่นะ
เพลงสี่
อ่ะ นี่พี่เตรียมเพลงมาให้นะคอยเลยนะเนี่ยแหม เขิน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมมีเพลงแล้วเดี๋ยวสั่งข้าว ตื่นเต้น
หิวแล้วว่าอุตส่าห์ให้หน่อยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเขาเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวเรียกมา นี่นะ เอออือบอย บอกว่าเพลงสี่มา อืม เบาหน่อยดิบอยเออ ดังขึ้นหน่อยนิดนึงเดี๋ยวแฟนไม่ได้ยิน โอ้
โอ้เป็นไรอ่ะ
เขิน
ถอยมันกัดอ่ะ
เพลงเนี้ยนะ ขึ้น top chart อยู่เลยนะ
มันนิวในลิสใช่ไหมอ่ะ
โอ้ย เขินอ่ะ
มีอะไรจะบอกเราเปล่า
พี่นะ
นี่นะ
พาเขามามากินบ่อย
นี่ใครแกะไข่ทิ้งไว้เนี่ย
ขี้นก